สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Learn English Together เรามาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะ ภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง phrasal verbs แปลเป็นภาษาไทยว่ากริยาวลี นั่นก็คือเป็นกลุ่มคำที่มีคำกริยาและก็คำบุพบท preposition เมื่อมารวมกันแล้วความหมายจะเปลี่ยนไปบางครั้งก็ความหมายเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆเลยทำให้เราเนี่ยแปลตรงตัวไม่ได้นะคะ ถามว่าสำคัญอย่างไร นั่นก็เพราะว่าเวลาที่บางครั้งเราพูดสื่อความหมายในการสนทนานะคะ แทนที่จะใช้คำศัพท์ที่มีความหมายตรงตัว เราก็จะใช้กริยาวลีแทน ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงคำที่คิดว่าน่าจะเจอบ่อยและสามารถนำไปใช้ได้ในการสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะยกตัวอย่างประโยคให้เห็นภาพด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ ask someone out ask someone out แปลว่าชวนไปเดทนั่นเอง ask อย่าลืมออกเสียงทั้งเสียงตัว s และเสียงตัว k นะคะ ask ตัวอย่างนะคะ I don't want to ask Jane out. She's my best friend. ฉันไม่อยากจะชวนเจนไปเดทเลย เพราะว่าเจนเป็นเพื่อนรักของฉัน ตรง someone นะคะ เราก็จะพูดชื่อของบุคคลนั้น หรือว่าพูดเป็น pronoun เป็น her ในกรณีที่เป็นผู้หญิงหรือว่า him นะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย หรือว่าจะบอกชื่อไปก็ได้ I don't want to ask Jane out. She's my best friend. ต่อไปค่ะ break in break in บางทีเวลาเราอ่านข่าวภาษาอังกฤษนะคะ ก็อาจจะเจอคำนี้ break in หมายถึงปล้น หรือว่าลักลอบเข้าสถานที่ ยกตัวอย่างเช่น I'm afraid that one of these homeless people may break in my house. Afraid แปลว่ากลัวนะคะ I'm afraid ฉันกลัวว่า ฉันกลัวว่าหนึ่งในคนจรจัดคนไร้บ้านเนี่ย อาจจะปล้นบ้านฉันก็ได้ หรือว่าลักลอบเข้ามาในบ้านฉันก็ได้นะคะ break in ต่อมาค่ะ bring down bring down หมายถึงทำให้เศร้า เราก็อาจจะได้ยินคำนี้นะคะ เวลาฟังเพลงช้าๆ เป็นภาษาอังกฤษเนาะบางครั้งก็มีคำนี้ด้วยยกตัวอย่างเช่น I will never bring you down. I will never bring you down. ฉันจะไม่ทำให้คุณเศร้า หรือว่าฉันจะไม่ทำให้คุณเสียใจนะคะ bring down ต่อมานะคะก็คือ bring up bring up หมายถึงเริ่มพูดถึงเรื่องบางอย่าง เหมือนยกเรื่องบางเรื่องขึ้นมาพูดนะคะอ่าสังเกตไหมคำว่า bring โดยความหมายที่แท้จริงของมันแล้วเนี่ย แปลว่านำ นำมานะคะ ถ้าเราแปลตรงตัวเนี่ย เราก็จะไม่เข้าใจเลย bring down นะคะ down ก็คือลงใช่ไหมแล้ว up ก็คือขึ้น อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของ bring up กันเนาะ Mom always brings up my childhood stories in front of my girlfriend. แม่มักจะยกเรื่องราวในวัยเด็กของฉันขึ้นมาพูดต่อหน้าแฟนของฉัน bring up นะคะ เริ่มพูดถึงเรื่องบางอย่าง ตัวอย่างผ่านไปนะคะ ก็เริ่มสังเกตกันแล้วใช่ไหมว่ากริยาวลีเนี่ย แปลตรงตัวไม่ได้นะคะ เอาละไปกันต่อเนาะ นั่นก็คือคำว่า go on go on เราก็จะอ่านแบบเชื่อมเสียงนะคะ ก็จะไม่ go on จะมีเสียงเหมือนเสียง w นะคะ เบาๆเนาะ go on หมายถึงทำต่อไป ยกตัวอย่างเช่น He goes on loving her even though she has a new boyfriend. เขาก็ยังรักเธอต่อไปแม้ว่าเธอจะมีแฟนใหม่แล้ว อย่างเพลง My Heart Will Go On ของ Celine Dion นะคะ ที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Titanic ใช่ไหมคะ ก็หมายความว่าเออหัวใจของฉันก็ยังจะทำต่อไปก็ยังจะรักต่อไปอะไรแบบนี้ go on และคำต่อมาค่ะคือ go away go away หมายถึงไปไกลๆนะคะ ก็คือไล่ให้ไปไกลๆ เช่น She told him to go away. หล่อนไล่เขาให้ไปไกลๆ ไปกันต่อนะคะกับหมวด go ที่แปลว่าไปนะคะ นั่นคือ go out go out หมายถึงไปข้างนอก หรือว่าจะแปลว่าไปออกเดทก็ได้เนาะ เช่น Jack is going out with your ex. Jack is going out with your ex. Jack is going out with your ex. Jack เนี่ยกำลังเดทอยู่กับแฟนเก่าของเธอ Go over go over หมายถึงทบทวน ยกตัวอย่างเช่น I always go over my answers before submitting the exams. หมายถึงฉันมักจะทบทวนคำตอบ อยู่เสมอก่อนที่จะส่งข้อสอบ ต่อมานะคะก็คือ get in get in get in หมายถึงขึ้นรถนะคะ เช่น รถยนต์ รถแท็กซี่ อะไรที่เป็นรถนะคะ เราก็ใช้ get in เช่น I give you a ride, just get in my car. ฉันจะขับรถไปส่งเอง แค่ขึ้นรถฉันมาสิ และก็จะมีอีกคำหนึ่งนะคะก็คือ get on get on ก็หมายถึงขึ้นรถเหมือนกัน แต่จะเป็นรถบัส รถไฟ เรือ หรือว่าเครื่องบินนะคะ นั่นก็คือยานพาหนะอื่นๆที่ไม่ใช่รถยนต์ เช่น They won't let us get on the train if we don't have the tickets.
พวกเขาไม่ให้เราขึ้นรถไฟถ้าเราไม่มีตั๋ว Get back get back หมายถึงกลับ เช่น I call you when I get back from work. ฉันจะโทรหาคุณเมื่อฉันกลับมาจากที่ทำงานแล้ว Get back กลับนะคะ แล้วก็มี get something back get something back something ในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งของนะคะ เช่น I want to get my homework back from John. ฉันต้องการการบ้านฉันคืนมาจากจอห์น Get back at someone หมายถึงแก้แค้น someone ในที่นี้ก็หมายถึงบุคคลนะคะ เช่น Mary got back at her ex by selling his house. Mary แก้แค้นแฟนเก่าของเธอด้วยการขายบ้านของเขา Get back at จากนั้นก็เป็นบุคคลคนนั้นนะคะ ไปกันต่อค่ะกับ call off call off call เฉยๆ จะหมายถึงโทรหรือว่าเรียกใช่ไหมคะ แต่ call off หมายถึงยกเลิก Jack called his wedding off after finding out that he likes men. Jack ยกเลิกงานแต่งงานของเขาหลังจากที่ค้นพบว่า เขาชอบผู้ชาย Call off ยกเลิก Come across come across หมายถึงเจอโดยบังเอิญ เช่น I came across her old photos when I was cleaning up her room last night. ฉันเจอรูปเก่าๆของเธอโดยบังเอิญ ตอนที่ฉันทำความสะอาดห้องของเธอเมื่อคืนนี้ Come across เจอโดยบังเอิญ Dress up หมายถึงแต่งตัวนะคะ ในที่นี้ก็คือแต่งตัวดี เช่นอะไรล่ะ ก็ยกตัวอย่าง I'm going to a jazz concert, so I have to dress up. ฉันจะไปคอนเสิร์ตแจ๊สดังนั้น ฉันก็ต้องแต่งตัวดี มีอีกคำหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนอกเหนือจาก dress up นั่นก็คือ dress down หมายถึง dress informally informally ก็คืออย่างไม่เป็นทางการ นั่นก็คือการแต่งตัวอย่างไม่เป็นทางการนะคะ เช่น This floral skirt can be dressed up or down. กระโปรงลายดอกตัวนี้จะสามารถ dress up ก็คือทำให้แต่งตัวดีไปแต่งไปดินเนอร์ แต่งไปงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่า down dress down ก็คือแต่งแบบไม่เป็นทางการนะคะ แต่งไปเที่ยวอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อเสื้อผ้าออนไลน์อย่างเงี้ย อ่านรีวิว บางทีเขาก็จะเขียนว่า เออ เสื้อตัวนี้จะ dress up หรือว่า dress down ก็ได้ หมายความว่าจะแต่งแบบเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ได้ อ่ะ ไปกันต่อนะคะที่คำว่า eat out eat out หมายถึงไปกินข้าวข้างนอก เช่น If you don't want to cook, then let's eat out.
ถ้าคุณไม่อยากทำอาหาร ก็ไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะ Find out Find out หมายถึงค้นพบ When did you find out that your ex cheated on you? เมื่อไหร่ที่คุณค้นพบว่าแฟนเก่าของคุณเนี่ยนอกใจ Find out ก็หมายถึงค้นพบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ phrasal verbs ที่นำมาให้รู้จักกันในวันนี้ ในอนาคตก็สัญญาว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ phrasal verbs มาให้อีกเนาะ หวังว่าคลิปในวันนี้นะคะจะมีประโยชน์ แล้วก็จะสามารถนำ phrasal verbs ไปใช้ในการสนทนาได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดถูกใจและอย่าลืมกดติดตามเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ